จากเรื่องของท่าทีท่านนายกนะครับมาดูเรื่องของกรรมการสมานฉันท์หรือกรรมการปรองดองนี่แหละเพราะว่ายังไม่มีชื่อแต่เอาชื่อตรงนี้ไว้ก่อนนะครับก็จริงๆตอนนี้เนี่ยขั้นตอนมันก็คืออยู่ระหว่างการพูดคุยเพราะว่าพระปกเกล้าเขาเสนอมาแล้วแล้วพอคุณชวนได้รับข้อเสนอจากพระปกเกล้าเนี่ยก็นำมาพูดคุยต่อว่าจะจัดสรรรูปแบบให้อย่างไรขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งก็คือการที่คุณชวนบอกว่าเดี๋ยวจะไปเดินสายขอความเห็นขอคอมเมนต์จากอดีตนายกรัฐมนตรี
ฮะ อืม ครับ
แล้วก็อดีตประธานสภานะครับวันนี้วันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวนะฮะก็เป็นเสียงจากคุณชวนที่ออกมาพูดต่อเรื่องนี้คือตอนนี้ต้องบอกว่าคุณชวนเนี่ยเป็นพระเอกในเรื่องนี้
อืม
เพราะในฐานะประธานสภาเนี่ยต้องเป็นคนขับเคลื่อนประเด็นนี้นะครับวันนี้คุณชวนก็พูดนะฮะ ความคืบหน้าเนี่ยในการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์นะครับวันนี้คุณชวนให้สัมภาษณ์ที่ พรรคประชาธิปัตย์นะครับก็พูดถึงนะฮะกรรมการสมานฉันท์เนี่ยบอกว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยยังไม่อยากจะแสดงความคิดเห็นมาก เพราะเพราะมีเพราะไม่อยากตกเป็นเหยื่อทางวาจาให้กับคุณสิระ
อืม
เจนจาคะจากพรรคพลังประชารัฐ
อืม
แต่ ขอเตือนคุณสิระบอกว่าหากจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรเนี่ย ต้องให้เกียรติผู้สูงอายุด้วย
อ
ถึงมีอายุมากแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าบุคคลเหล่านั้นจะไม่ทราบอะไร
ม
ทุกคนล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์และเจอปัญหามาก่อน คือบางท่านอาจจะงงว่าทำไมคุณชวนไปเมนชั่นชื่อ
อืม
คุณสิระมา คือเมื่อสัก สองสาม วันมานี้เนี่ยคุณสิระไปพูดประเด็นที่คุณชวนเนี่ยจะชวน อดีตนายกมา
ใช่ใช่
เออคุณสิระก็บอกว่าชวนมาทำไม
อืม
อะไรลักษณะแบบนี้นะฮะมันก็เลยกลายเป็นประเด็นกันอยู่คุณชวนก็บอกก็ไม่อยากพูดเยอะแล้วตอนนี้เดี๋ยวถูกเอาไปว่าอีกนะครับส่วนการจะเดินทางไปพบหรือขอคำแนะนำจากใครบ้างเนี่ยคุณชวนบอกก็จริงๆยังยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะไปเมื่อไหร่เพราะตอนนี้งานก็เยอะนะฮะต้องรอเวลาว่างก่อน ทั้งนี้เนี่ยการเข้าพบกับผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองเนี่ย ไม่ได้เพื่อประสานงานมาเป็นคณะกรรมการสมานฉันท์นะฮะอันนี้คุณชวนย้ำบอกไม่ได้มาเพื่อเป็นกรรมการ แต่เพื่อศึกษาวิธีการแก้ปัญหาทั้งเรื่องที่ทำแล้วได้ผลและไม่ได้ผลแต่เชื่อว่ามีประโยชน์นะครับอีกทั้งผู้ใหญ่บางคนเนี่ยไม่สบายใจ
อืม
จึงต้องเป็นการหารือกันภายในแต่ทุกคนเห็นด้วยในการแก้ปัญหาส่วนรวมและมีเจตนาดีต่อบ้านเมืองนะครับและคุณชวนก็พูดบอกว่า จริงๆตอนนี้เนี่ย มีคนอาสาสมัครอยากมาเป็นกรรมการชุดนี้เนี่ยเยอะมากนะ
โอ้จริงสินี่ คือโอ้โหนี่นี่ เออมีด้วยนะ
เออคุณกุลพัฒน์คิดดูเดี๋ยวบอกเนี่ย
เหลือ
ยังไม่ทันตั้งนะ
เกินคาดเลยนะท่าน
ยังไม่ทันตั้งใช่แต่คุณชวนบอกมีคนอาสาอยากมาอยู่ในกรรมการชุดนี้มาก
โอ้โห มี มีมีคนอยากมาจับเผือกร้อน
ก็ไม่รู้ว่าเผือกร้อนหรือเปล่านะหรือจะเป็นเผือกเย็นก็ไม่รู้แต่บอกอยากมา
เออ ครับ
ก็อยากรู้เหมือนกันมีใครบ้างนะฮะแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการหรือไม่ คือคุณชวนก็อธิบายบอกคือจริงๆสิ่งที่พระปกเกล้าเสนอมาเนี่ยมันเป็นการแค่พูดคุยเสนอโครงร่างเฉยๆแต่ว่าจะทำได้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวต้องคุยกันนะครับและไม่ต้องรีบเรื่องการมองอนาคตเนี่ยแต่ไม่ต้องรีบมองอนาคตนะฮะแต่เรื่องเฉพาะหน้าเนี่ยก็ให้พระปกเกล้าเขาดูเป็นพิเศษโดยแยกประเด็นอนาคตกับปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยออกจากกัน
อืม อืม ครับ คือ
เออ
นี่ฮะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมเพิ่มเติมให้นิดหนึ่ง มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยคุณชวนพูดอย่างนี้ฮะบอกว่าไม่รู้สึกท้อนะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวกับใคร
ครับ
ไม่ได้โกรธใครพร้อมรับคำแนะนำแต่ขอเตือนว่าอย่ามองผู้สูงอายุในทางลบ คือแกฝากไปถึงคุณสิระ
อ๋อ ครับ
คนจะผ่านชีวิตมาถึงขั้นเปรียบเทียบว่าดองเค็มได้นั้นต้องระวัง ต้องระวังคนพูดจะถูกดองในฟอร์มาลีน
โอ้
ต้องระวังร่างกายด้วย
โอ้นี่ใบมีดโกนอาบน้ำผึ้งอีกแล้วนะชักใบมีดออกมาอีกแล้ว
นี่ ใช่ คุณ คือ
โอ้โห
คือคุณสิระแกไปพูดไงบอกว่าไอ้ปรองดองอะระวังคุณชวนจะกลายเป็นดองเค็ม
เออ
นะคุณชวนก็บอกไอ้คนพูดก็ต้องระวัง
ฟอร์มาลีนเลยนะ
ดองฟอร์มาลีนเลยนะ
โอ้โห นี่แหละฮะประธานสภาของเราคุณชวน
ของจริงเลย
หลีกภัยนะก็ชักมีดออกมาเลยนะฮะอาจากจากความเห็นของคุณชวนนะครับไปดูความเห็นอื่นๆจากทางฝากฝั่งของการเมืองบ้างนะครับว่าแต่ละฝ่ายเขามองกรรมการสมานฉันท์อย่างไรนะครับหนึ่งในนั้นที่ออกมาพูดคือหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
อืม ครับ
คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับในฐานะรองนายกด้วยเนี่ยแล้วก็รัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยวันนี้ก็ออกมาพูดถึงความเห็นนะครับท่าทีของพรรคภูมิใจไทยต่อแนวทางคณะกรรมการสมานฉันท์เช่นเดียวกันนะครับคุณอนุทินบอกว่าอะไรก็ตามที่ทำแล้วเกิดประโยชน์เนี่ยนะครับเกิดความเข้าใจกันเนี่ยทำให้ความขัดแย้งหมดไปมันดีหมดแหละภูมิใจไทยสนับสนุนเต็มที่อยู่แล้ว
อืม
ส่วนรายชื่อกรรมการที่มีอดีตนายกอดีตประธานรัฐสภาเนี่ยคุณอนุทินบอกก็ต้องถือว่ามีวุฒิภาวะนะฮะมีความเสียสละมีประสบการณ์และมีความหวังดีต่อมีความหวังดีต่อบ้านเมืองทุกคนซึ่งมองว่ายิ่งดีถ้าเรามีผู้ที่มากด้วยบารมีมีความเป็นผู้ใหญ่เป็นที่เคารพของคนทั่วไปนะฮะมาร่วม ส่วนประธานกรรมการเนี่ยนะฮะควรมีคุณสมบัติอย่างไร ซึ่งกันก็เป็นเรื่องของคณะกรรมการเราสนับสนุนแนวทางนะครับสนับสนุนความคิดและสนับสนุนความพยายามของประธานรัฐสภาส่วนที่นี่ส่วนที่มีสสรัฐบาลไม่เห็นด้วยกับรูปแบบคณะกรรมการดังกล่าวนั้นคุณอนุทินบอกไม่ใช่พรรคผม
ครับ
ไม่ใช่พรรคผม
อืม
เออไม่ใช่พรรคตนแน่นอน ส่วนกรณีที่ผู้ชุมนุมจะปฏิเสธเข้าร่วมคณะกรรมการเนี่ย คุณอนุทินก็บอกว่าถ้าคนที่บอกว่าหวังดีต่อบ้านเมืองจริงๆก็คงต้องการอยากเห็นบ้านเมืองสงบสุขมีความสามัคคีนะฮะหากต้องการเห็นบ้านเมืองเจริญก้าวหน้าได้ก็ต้องมีความสงบสุขนะครับและนักข่าวก็ถามว่าอ้าวแล้วหวังว่าผู้ชุมนุมจะเข้าร่วมกรรมการหรือเปล่า คุณอนุทินก็บอกว่าจริงๆตอนที่เริ่มมาใหม่ๆเนี่ยมันก็มีการคุยกันว่าจะหาวิธีการพูดคุยกันทุกฝ่ายนะครับซึ่งตนก็คิดว่าทางผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็พยายามจัดให้ทุกฝ่ายมาเจอกันนะครับแล้วก็จะเห็นว่าจริงๆเนี่ยสัญญาณคือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยรัฐบาลก็ยอมแก้แล้วนะ
อืม อืม
ก็มันก็แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยฟังเสียงประชาชนทุกภาคส่วนนะสภาก็ฟังเสียงประชาชน
ครับ
นักข่าวก็ถามติดไปนิดนึงอ้าวแล้วเห็นคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยนะฮะออกมาเสนอให้รัฐบาลตราพรกในการตั้งกรรมการเนี่ยว่าอย่างไร คุณอนุทินก็บอกทุกคนก็เสนอความเห็นได้หมดอะไรที่ทำเร็วมีผลเลยรัฐบาลก็รีบทำแต่ไม่ใช่เอาคนนู้นมาคนนี้มาทำทุกอย่างแบบนี้เละฮะ ดังนั้นเนี่ยต้องเอาสิ่งที่ดีที่สุดแนวทางที่ดีที่สุดแล้วก็ให้คนที่เขาปฏิบัติเนี่ยเขาตัดสินใจไปก็พูดเยอะวันนี้พูดเยอะพูดหลายประเด็นมาก
อืม ครับ อ่ะอีกหนึ่งพรรคร่วมรัฐบาลนะครับชาติไทยพัฒนา นะคุณนิกรจำนงครับสสบัญชีรายชื่อของพรรคร่วมรัฐบาล
ครับ
ก็คือพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ย บอกว่าตอนนี้สังคมดูเหมือนว่าจะยังไปยึดติดอยู่กับความคาดหวังว่ากรรมการสมานฉันท์ที่ตั้งขึ้นเนี่ยต้องแก้ปัญหาได้ทั้งหมด
อืม
และคณะกรรมการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตล้วนแต่ล้มเหลว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณนิกรบอกว่าประชาชนควรคิดว่าคณะกรรมการสมานฉันท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นการสร้างพื้นที่กลางที่ปลอดภัย
ครับ
เพื่อให้เกิดการพูดคุยโดยมีคนกลางเข้ามาร่วมพูดคุยด้วย
อืม
ทุกฝ่ายควรเข้ามาร่วม รวมถึงผู้ชุมนุมเนี่ยก็ไม่ควรละทิ้งความคิดว่ากรรมการก็ควรละทิ้งความคิดว่ากรรมการเป็นของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่อยากให้คิดว่าเป็นพื้นที่กลางให้เข้ามาคุยกันเพราะถ้าไม่มีที่ตรงนี้แล้วจะคุยกันตรงไหน แต่ถ้าผู้ชุมนุมไม่เข้าร่วม ที่มีอยู่เนี่ยก็ยังพอคุยกันได้ นะฮะ
อืม
คือก็อยากให้ทุกคนเข้าร่วมไว้ง่ายเถอะนะฮะให้มองว่ามันเป็นพื้นที่กลาง
ครับ
อาจจะไม่ต้องมองถึงขั้นว่ามันแก้ได้ทุกเรื่อง
อืม
นะครับแต่ได้คุยกัน
อ๋อให้ทุกคนได้พูดว่าความต้องการแต่ละคนคืออะไรแนวคิดเป็นยังไง
อ่า ใช่ ใช่ซึ่งแนวคิดนี้ตรงกับ
อ่า
ฝ่ายค้านด้วยอย่างก้าวไกล
อืม
นะหลายคนก็พูดประมาณนี้ว่า
ครับ
เอต้องมีพื้นที่เป็นกลางให้เขาพูดคุยนะ
เป็นที่ปลอดภัยอ่ะ
พื้นที่ปลอดภัยนะนะครับบางเรื่องในสามข้ออย่างข้อสามเงี้ย
อืม อืม
จะหาที่ไหนคุยได้ก็ต้องจัดที่ให้เขา
อืม ครับ
นะครับ เพื่อไทยครับโฆษกเพื่อไทยคุณอรุณีกาศยานนท์นะครับก็ออกมาแถลงเหมือนกันนะครับวันนี้เขาพูดถึงเรื่องพรบประชามตินะครับ
อืม
บอกว่าการจัดทำพรบประชามตินี่นะครับที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเป็นการซื้อเวลาของรัฐบาล เนื่องจากการแก้รัฐธรรมนูญยังไม่ได้มีการกำหนดประเด็นที่ชัดเจนและก็ยังไม่ได้กำหนดกรอบการแก้ไขที่ชัดเจน รวมถึงการตั้งกรรมการสมานฉันท์ขึ้นมาเพื่อหาทางออกของประเทศวันนี้เนี่ย เราเห็นว่ากรรมการชุดนี้ไม่ว่ารูปแบบใดก็ยังไม่มีความเป็นกลางที่จะได้รับการยอมรับจากทั้งสองฝ่าย
อืม
ในฐานะคู่ขัดแย้ง ผู้ชุมนุมมองว่าต่อให้เป็นการตั้งโดยสภาก็ปราศจากความจริงใจในการแก้ปัญหาเพราะยังไม่มีกรอบประเด็นที่ชัดเจนในการหารือทำให้ความเป็นไปได้ในการแก้ปัญหาในกรรมการสมานฉันท์มีได้น้อยนะครับ
อืม
ทางเพื่อไทยเนี่ยเขาบอกว่าเขามองว่าสองเรื่องฮะหนึ่ง กรรมการสมานฉันท์เนี่ยต้องกำหนดประเด็นที่หารือให้ชัดเจนก่อน
ครับ
ว่าจะคุยกันเรื่องอะไร สอง ต้องกำหนดเวลา โดยกำหนดกรอบระยะเวลาให้เร่งด่วน แล้วก็สามต้องมีการแก้ไขในประเด็นที่สามารถนำไปสู่การหาข้อตกลงร่วมกันได้
อืม
ใช่ไหมฮะ
มันมันก็จะตรงกับ ตรงกับท่าทีคุณสุทินที่พูด ก่อนหน้านี้ที่คุณสุทินบอกว่าคือตอนแรกเนี่ยคุณสุทินบอกไม่เอาเลยนะ
อืม ครับ
จะจะไม่ร่วมคณะกรรมการสมานฉันท์
อืม
แต่ว่าพอช่วงหลังมาเนี่ยโทนมันก็อ่อนลง
ใช่
บอกว่าอ่ะเดี๋ยวขอรอดูท่าทีก่อนว่าจะเป็นยังไงแล้วก็จะดูว่าโครงสร้างของกรรมการสมานฉันท์ที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหน
อืม
จะมีใครมาบ้าง
ฮะ
จะใช้จะใช้เป็นคนกลางหรือจะใช้ทุกฝ่ายมาคุยกัน
อืม
แต่ก็ดูท่าทีของของทางเพื่อไทยเนี่ยเขาก็บอกคือแนวโน้มเนี่ยออกจะไปทางไม่
เนี่ย อืม
มากกว่าเข้า
อ่า
เออแต่ก็ต้องดูก่อน
แต่สามสามข้อเนี่ยสามข้อที่เพื่อไทยเขาเรียกร้องเนี่ยมันไม่แปลกนะคุณเอกพัฒน์
อืม
ข้อแรกคือต้องมีประเด็นที่ชัดเจน
ใช่
คือคุณจะตั้งวงเสวนาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
<laughs> จะคุยอะไรใช่ไหมเออ
คุยอะไรคุณต้องมีสิ
ครับ
สองมันต้องมีกรอบเวลาใช่ไหม
อ่า
ไม่ใช่ว่าเออเออ
คุยกันไปเรื่อย
เออระเหยไปเรื่อย
เออ
สิบวันเจ็ดวันสามสิบวันให้มีข้อสรุปแล้วสามมันต้องไอ้เรื่องที่คุยกันเนี่ยมันต้องสามารถเอามาทำได้จริงเอามาแก้ได้
อ่า จะเอาไปทำอะไร
ใช่ไม่ใช่คุยเสร็จลอยไปอ้าวแล้วก็ไม่แก้
อืม อืม
ใช่ไหม
แต่ทีนี้มันมีปัญหาไงไอ้ไอ้ข้อสามเนี่ยคือมันต้องมีการแก้ไขในประเด็นที่สามารถนำไปสู่การต่อยอดได้เนี่ยปัญหาที่ผ่านมาคือไอ้กรรมการปรองดองหรือสมานฉันท์ทุกครั้งเนี่ย
อ่า อืม
สุดท้ายมันไปตายที่ข้อสามอ่ะ
คือ คือเหมือนรู้ปัญหา
<laughs> คุยกันเสร็จสรรพเลย
อ่า
อ่า
รู้ปัญหารู้ทางออก
แต่ แต่แก้ไม่ได้
แต่แก้ไม่ได้
อ่านี่ก็เป็นเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายเนี่ยเป็นห่วงนะครับซึ่งมันก็จะย้อนกลับไปที่ข้อที่คุณชวนบอกว่าคุณชวนบอกก็จริงๆมันมันก็อยู่ระหว่างการการพูดคุยพิจารณาคือคุยให้ทุกฝ่ายว่าที่ผ่านมาเนี่ยอะไรมันทำแล้วสำเร็จ
อืม
อะไรมันทำแล้วไม่สำเร็จ
ครับ
เออก็ต้องไปดูตรงตรงนั้นด้วยนะครับ
อืม
ก็ต้องตามกันต่อเรื่องของกรรมการสมานฉันท์นะครับว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะออกมารูปร่างหน้าตาเป็นยังไง
อืม
นะฮะไปติดความเห็นของคนนี้คนหนึ่งนะครับช่วงก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่ active มากในโลก Twitter
สายธุรกิจ
สายธุรกิจคุณเศรษฐาทวีสินนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยใครที่เล่นอยู่ในโลก Twitter เนี่ยก็จะรู้ว่าคุณเศรษฐาเนี่ยทวิตบ่อย
ครับ
และช่วงหลังเนี่ยก็จะเน้นหนักไปเรื่องของทวิตการเมืองก็เยอะ วันนี้เนี่ยคุณเศรษฐาก็พูดอีกนะครับพูดถึงเรื่องของสวนะครับคุณเศรษฐาเนี่ยก็โพสต์ผ่าน Twitter บอกว่า กรณีที่จำนวนสมาชิกวุฒิสมาชิกนะฮะหรือว่าสวเนี่ยมากถึงหนึ่งในสามของสภาเนี่ย ซึ่งมองว่าเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งของประเทศ ว่าอยากทราบจริงๆว่ามีประเทศไหนในโลกนะฮะที่มีสมาชิกวุฒิสภาหรือสวเนี่ยในสัดส่วนหนึ่งในสามของรัฐสภาเทียบง่ายๆก็สองร้อยห้าสิบจากเจ็ดร้อยห้าสิบที่มาจากการแต่งตั้ง
อืม
โดยประชาชนไม่มีส่วนร่วมที่มีสิทธิ์เลือกผู้นำสูงสุดของประเทศผมว่านี่คือประเด็นใหญ่นะฮะประเด็นหนึ่งที่เป็นต้นเหตุของความขัดแย้งความวุ่นวายเอ่อความวุ่นวายของประเทศเราในตอนนี้นะครับและคุณเศรษฐาก็บอกอีกด้วยว่า สองร้อยห้าสิบ สมาชิกสวเนี่ยที่มาจากการแต่งตั้งเป็นประเด็นหลัก ที่ทำให้เราไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประชาธิปไตย ทางแก้ไม่ยากคุณเศรษฐาบอกทางแก้ไม่น่ายาก
อืม
ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าต้องทำอะไร เยาวชนเนี่ยคืออนาคตของชาติทุกฝ่ายที่มีส่วนในความขัดแย้งเนี่ยต้องพยายามอย่างยิ่งที่ไม่ให้เกิดปะทะกันถึงเสียเลือดเสียเนื้อจึงจะเป็นชนวนลุกลามให้เกิดการใช้ความรุนแรงโดยไร้เหตุผล
อืม ครับ
และสุดท้ายมันจะกลายเป็นหายนะของประเทศ
อืม
คุณเศรษฐาก็บอกเนี่ยก็รู้อยู่ปัญหามันคืออะไร
ฮะ
สวคุณก็รู้นี่ปัญหาคืออะไรและทางแก้คืออะไรต้องทำ
อืมคือหลังๆเนี่ยคุณเศรษฐาแกโพสต์การเมืองตลอดนะ
อ่า
มาเออแกโพสต์แกแสดงความเห็นทางด้านการเมืองเนี่ยค่อนข้างถี่
อินอิน ครับ
นะครับแต่ก็แต่ว่าบางคอมเมนต์แกเนี่ยบางทีก็น่าสนนะ
คือถ้าฟังให้เป็นประโยชน์เนี่ยบางข้อมันคือจริงๆบางหลายๆข้อเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่คนในสังคมเขาก็พูดกัน
ทาง เออ คิดแต่เขาไม่พูดไง
อืม
บางทีไม่ไม่ได้พูดออกมาในเชิงของการที่เป็นคนธรรมดาพูดกับคนที่มีคน follow เยอะๆ
มี อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะคุณเศรษฐาแกเป็นคนที่ต้องเรียกว่าก็เป็น someone คนหนึ่งอ่ะ
มีมีคนตามเยอะ
อ่า
อ่า